สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของเงินในส่วนของกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ หรือกองทุนสปสช.ตำบลนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นข้อหารือในเรื่องของงบประมาณ ในการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง กรณีที่เงินเหลือนะครับเงินเหลือจากการให้บริการผู้สูงอายุเนี่ยสามารถนำมาใช้ในปีงบประมาณถัดไปได้หรือไม่ แล้วก็เงินคงเหลือจากการจัดบริการเนี่ยจะตกเป็นทรัพย์สินของหน่วยบริการ หรือว่าศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการหรือไม่ ในประเด็นนี้นะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้มีหนังสือตอบข้อหารือเป็นหนังสือที่สปสช. 3.65/0075 ลงวันที่ 5 เมษายน 2564 เรื่องตอบข้อหารือการใช้จ่ายงบประมาณการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง สำหรับในประเด็นนี้นะครับว่าเงินที่เหลือจากการจัดบริการสามารถนำไปจัดบริการในปีงบประมาณใหม่ได้หรือไม่และเงินที่เหลือจากการจัดบริการเนี่ยตกเป็นทรัพย์สินของหน่วยงาน หน่วยบริการหรือศูนย์บริการดูแลผู้สูงอายุหรือไม่ ในประเด็นนี้นะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาได้ชี้แจงนะครับว่าจำนวนเงินคงเหลือเนี่ย เงินกองทุนหลักประกันสุขภาพในส่วนของค่าบริการสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยได้กำหนดหลักเกณฑ์การบริหารค่าใช้จ่ายตามประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้ท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่พุทธศักราช 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชนหน่วยบริการหรือสถานบริการเนี่ยสามารถนำไปจัดบริการสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงต่อปีตามชุดสิทธิประโยชน์การบริการด้านสาธารณสุข โดยในเอกสารหมายเลข 2 แนบท้ายประกาศข้างต้นทั้งนี้ตามโครงการแผนการดูแลรายบุคคลรวมถึงค่าใช้จ่ายตาม แผนการดูแล รายบุคคล สำหรับผู้สูงอายุและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงที่คณะอนุกรรมการสนับสนุนการจัดบริการเนี่ย ได้อนุมัติ ทีนี้กรณีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการจะนำเงินคงเหลือในบัญชีของศูนย์มาดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงรายใหม่ในปีงบประมาณถัดไปเนี่ยนะครับ หรือตกเป็นทรัพย์สินของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตจึงต้องพิจารณาตามข้อเท็จจริงว่าจำนวนเงินคงเหลืออยู่ในบัญชีของศูนย์เป็นเงินที่เหลือหลังจากศูนย์เนี่ยได้ดำเนินการจัดบริการตามแผนการดูแลรายบุคคลภายใต้ชุดสิทธิประโยชน์การบริการด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงเรียบร้อยแล้วหรือไม่ นะครับก็คือจะต้องดูว่าจัดบริการเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเงินคงเหลือที่จัดบริการแล้วหากเป็นเงินที่เหลือหลังจากศูนย์ได้นำไปจัดบริการเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ตกเป็น ทรัพย์สินของศูนย์นะครับหรือของหน่วยบริการก็ตามนะครับสามารถที่จะนำเงินที่เหลือเนี่ยไปจัดบริการตามระเบียบหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติของศูนย์ถือปฏิบัติเนื่องจากเป็นรายจ่ายแบบเหมาจ่ายเมื่อมีเงินเหลือจึงไม่ต้องส่งคืนกองทุนหลักประกันสุขภาพ โดยเป็นไปตามข้อ 4.4 กรณีมีเงินเหลือจากการดำเนินงานก็ให้นำเงินเหลือนั้นส่งคืนกองทุนหลักประกันสุขภาพเว้นเสียแต่เงินสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงหากดำเนินการตามโครงการและแผนการดูแลรายบุคคลแล้วให้ถือเป็นทรัพย์สินของหน่วยงาน นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย ถ้าเงินที่เหลือนั้นได้ เป็นเงินที่เหลือจากการจัดบริการสำหรับผู้สูงอายุและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับเป็นเงินที่เหลือจ่ายก็ตกเป็นทรัพย์สินของ ถ้าเป็นหน่วยบริการนะครับก็ตกเป็นของหน่วยบริการถ้าเป็นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตนำไปจัดบริการก็ตกเป็น ทรัพย์สินของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตจะนำไปใช้จ่ายในการจัดบริการ ผู้สูงอายุรายใหม่ก็ได้นะครับและเงินตรงนั้นก็ตกเป็นทรัพย์สินของหน่วยบริการหรือศูนย์บริการนั่นเองนะ